บักเล็กนะกูว่ามันบ่ได้ตายย้อนผีแม่หม้ายหรอก
หรือว่า ปอบ
เทื่อนี่เว้นกับตาเลยเด้ ปอบอีพร พวกกูก็อยู่ของพวกกูดีๆ พวกมึงก็อย่ามายุ่งกับกู
มึงข้ามคอกู ต่อให้มึงทำบุญอีกกี่ร้อยศาสตร์มึงก็บ่มีทางขึ้นสวรรค์หรอก
มึงเข้ามาโลดกูฟาดมึงแท้ๆนะมึงนี่
ซอยนะอีปอบมันจะฆ่ากู